ทุกท่าน เช้านี้ คือผมเพิ่งตื่นเก้าโมงกว่าแล้ว เรามากินข้าวแล้วนั่งคุยกันไปเลยนะครับ อืม เดี๋ยวนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คือพอดีก็เพิ่งไลฟ์สดเป็นครั้งแรก ไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการไลฟ์สด ไม่ได้ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก ก็ทำมาสองสามครั้งแต่ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าอ่านคอมเมนต์ยังไงด้วย ไหนดูก่อน